ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ในอีเวนต์ผีคริสตัลโกลาหลนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 3 แล้ว เรายังไม่ผ่านขั้นที่ 4 เลยนะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็พลังของอุปกรณ์ฮีโร่เรานะคะ ส่วนหัวส่วนตัวของ Twilight อยู่ที่เลเวล 31 พลังรวมอยู่ที่ 206 พลังที่แนะนำอยู่ที่ 34 ขาดอีกนิดหน่อยก็ไม่รู้ว่าต้องอัพถึงแค่ไหน แต่ว่าเราน่าจะผ่านคืนนี้แหละขั้นที่ 4 เราก็ได้รับร้านค้าไปนะคะ ส่วนอันดับ community ของเราอยู่ top 100 อยู่นะคะ ในวันที่ 3 นี้ Discord Pony เราจะต้องเอาเธอมาให้ได้นะคะ ตอนนี้cooldown ก็เหลืออีกประมาณ 9 นาที 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวก็จะมากดไต่ rank อีก Pony อีกกี่ตัว 1 2 3 4 5 อีก 5 ตัวนะคะ แล้วก็น่าจะขึ้นไปอีก น่าจะอยู่ประมาณ top 30 ไม่ก็ 35 ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคะแนนก็ไล่กันมากนะคะ ห่างกันไม่ค่อยเยอะเลย ดูทุกคนต่างก็สู้เต็มที่นะคะ ส่วนอีเวนต์มินิเกมท้องฟ้านะคะ อันดับเราน่าจะตก top 100แล้วแหละนะ ถ้าไปกดดู ก็น่าจะตกแน่เลย แต่ว่าพลังงานก็รีมาพอดีนะคะ ได้ 9 หน่วย นี่ไงตกมาเป็นอันดับที่ 118 แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปไต่ rank ตอนอัดคลิปเสร็จเนาะแล้วก็ส่วนอีเวนต์นี้นะคะ อีเวนต์โซเชียลที่ให้ทำคะแนนเป้าหมายนะ เราก็อยู่อันดับที่ 13 นะคะ วันนี้ทำไปครบหรือยัง เหลืออีกอันนึงลองเล่นชิงช้าสวรรค์นะคะ โอเค เดี๋ยวมาลองเล่นชิงช้าสวรรค์ดู นี่ เราก็จะไปดูว่าอันดับมันจะขึ้นเป็นที่เท่าไหร่นะคะ ชิงช้าสวรรค์ในครั้งสุดท้ายของเรา โอเค ได้ของตกแต่ง นี่ไงได้มาครบแล้วนะคะ บวกไปอีก 300 แต้ม มาดูกันว่าจะขึ้นเป็นอันดับที่เท่าไหร่ เหลือเวลาอีก 12 ชั่วโมง 28 นาทีนะคะ พรุ่งนี้ก็จะตื่นมารับ หุย ติด top 10 เลยทุกคน เราอยู่ที่ 8 นะคะ ตอนนี้ด้วยแต้ม 14,500 นะคะ อยู่อันดับที่ 8 ก็น่าจะวางใจได้คงไม่ตกไปเกิน 150 หรอก พรุ่งนี้ก็ตื่นเช้ามารับนักแสดงเชนเจอริงแบบสวยๆไปเลยก่อน 7 โมงนะคะ โอเค งั้นคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรละมาอัพให้ดูเท่านี้นะคะ เพชรก็ยังไม่ถึง 600 เลย อยู่ที่ 598 นะ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัพให้ดูใหม่ว่าร้านค้าเป็นยังไงบ้าง หรือว่าใครจะมาส่องเมืองเราก็ได้นะคะ <coughs> ก็ตามนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย